เอ้ย yo what's up สวัสดี Smasher ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผม BBQ Gamer จะพา Smasher ทุกท่านนะครับมารับรู้ถึงข่าวสารการอัปเดตของเกมในวันนี้นะครับ ซึ่งทีมงานเขาได้ออก patch มาแล้วนะครับ ในการอัปเดตวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะฮะ โดยการอัปเดตครั้งนี้ก็มีการปรับปรุงหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะที่ผมสรุปได้มานะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุง Legend ตัวต่าง ๆ ครับ ปรับให้มีความสมดุลขึ้น เรียกได้ว่าอัปเดตคราวนี้เนี่ยปรับกันยาวๆ ปรับกันรัวๆ ครบทุกตัวเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะมี Legend ตัวใหม่เข้ามาด้วยสำหรับใครที่อยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ผมจดสคริปต์มาเพียบเลยเนี่ย โอ้โห อัปเดตครั้งนี้เยอะจริงๆนะครับ พูดกันน้ำลายเหนียวแน่นอนนะฮะ เรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับ Legend ที่จะเข้ามาใหม่จะเป็นสาย Vanguard มีชื่อว่า Don Quixote นะครับ ซึ่งเขาระบุไว้ว่าเราอาจจะได้รับเมื่อระดับเหรียญเรานะครับ อยู่ที่ 525 หรือว่ามากกว่านั้นนะฮะ ก็ต้องรอดูกันครับ มันจะอัปเดตเพิ่มเข้ามาในนี้นะฮะ ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะให้เราไปสุ่มกล่องอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่แน่ๆการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยทีมงานเขาไม่ได้ปรับปรุง rate การได้รับไอเทมแล้วก็ Legend ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ คือมันจะยังอยู่ใน rate เดิมนะฮะสำหรับสายฟรีก็ต้องทำใจกันหน่อยนะครับ Legend ตัวไหนที่ยังไม่ได้ก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ มันก็จะมีโอกาสได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับการปรับปรุง Legend นะครับ เริ่มกันที่ Ducky and Swan เลยนะครับ ตอนตัวเราเป็น Ducky หรือว่าเป็ดนะฮะเขาจะเพิ่มระยะโจมตีเพิ่มขึ้นให้เราเล็กน้อยนะครับร่าง Ducky นะครับจะลด delay เมื่อเราใช้ skill นะ และเพิ่มเอฟเฟกต์กระแทกเล็กน้อยเมื่อเราใช้ skill ด้วยนะครับ Ducky จะเพิ่มระยะโจมตีเมื่อกระโดดใช้ skill เล็กน้อย หลังโจมตีจะทำให้ตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่เร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับ ในร่าง Swan นะครับจะลด delay หลังจากเรากระโดดโจมตีอ่ะเห็นไหมซึ่งปัจจุบันนะครับเวลาเรากระโดดโจมตีปั๊บมันจะมี delay ชักหอกกลับมานิดนึงนะครับก็คือในส่วนนี้เขาจะลด delay ลงนะและที่สำคัญนะครับลดระยะเวลาการสะสม ultimate ของ Ducky and Swan ด้วยนะฮะตรงนี้ก็เป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าความเก่งของ Ducky and Swan เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตอนแปลงร่างเป็น Swan แล้วนะครับตัวต่อมาจะเป็น Witch Queen หรือว่าราชินีแม่มดนะฮะ การโจมตีปกติจะลดเอฟเฟกต์ stun ลง และลดระยะการโจมตีครั้งที่ 3 ลงนะครับ อันนี้มัน nerf เต็มๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันโจมตีน่าเกลียดเกินนะครับ น่าเกลียดกว่าฮุกเนี่ยผมคิดว่านะ เมื่อแม่มดกระโดดใช้ skill skill จะตามเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับ ลดระยะระเบิดของ skill ลงเมื่อใช้ skill แม่มดจะไม่ถูกกระแทกกลับด้วยนะฮะ ระหว่างกระโดดโจมตีปกติ ราชินีแม่มดจะไม่ถูกผลัก และความเร็วในการตกสู่พื้นจะลดลงนะครับ เมื่อราชินีแม่มดถูกโจมตีระหว่างกระโดด การโจมตีปกติของเธอจะหายไป นั่นก็คือเมื่อเรากำลังกระโดดโจมตีแล้วก็มีแสงเลเซอร์ออกจากตัวเราไปใช่ไหมฮะ ถ้าเราถูกโจมตีจากศัตรูเนี่ยแสงเลเซอร์นั้นก็จะหายไปเลยครับ เหมือนกับว่าเป็นการ cancel ยกเลิกการโจมตีครั้งนั้นไปเลยนะฮะ ศัตรูก็จะไม่ได้รับ damage นะครับ ลดระยะการโจมตีลงอย่างมาก แต่หากโดนศัตรู ศัตรูก็จะกระเด็นไกลขึ้นเช่นกันนะครับระยะ skill ultimate ลดลงเล็กน้อยศัตรูที่อยู่หลังราชินีแม่มดจะไม่โดน ultimate แล้วนะฮะ Legend ตัวต่อมาก็คือปีเตอร์นะครับ Legend ตัวหลักของเกมนั่นเองนะฮะ
ครับผม
เวลา stun ของการโจมตีปกติครั้งที่ 2 เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอันนี้มัน buff มาอย่างเดียวเลยนะสำหรับปีเตอร์นะครับก็มันค่อนข้างที่จะสมดุลอยู่แล้วไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะตัวต่อมาก็เป็นซินดี้นะครับเวลา stun ของการโจมตีปกติครั้งแรกลดลงเล็กน้อยนะครับตอนที่เราตวัดขาไปอ่ะการเตะต่อเนื่องของการโจมตีปกติครั้งที่ 2 จะปรับให้ดีขึ้นตรงนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่าเขาจะปรับกันยังไงนะฮะ
Okay.
ตัวถัดมาเลยครับไคเซอร์ระหว่างโจมตีปกติการเคลื่อนไหวจะ smooth ขึ้นนะครับระหว่างโจมตีปกติการเคลื่อนไหวหมัดที่ 2 3 จะมีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือเมื่อเราต่อยไปปั๊บเนี่ยอาจจะทำให้ศัตรูกระโดดหลบเราได้น้อยลงนะครับเวลา stun เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเรากระโดดใช้ skill นะฮะ
ครับผม
ตัวถัดมานะครับเป็นเลสเนี่ยโดน nerf ไปรู้สึกว่าจะครั้งหรือว่า2ครั้งแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ลดระยะการโจมตีพื้นฐานลงด้วยนะครับตอนนี้มันก็ลดอีกแล้วครับลดระยะการโจมตีพื้นฐานลงเพิ่มอีกนะครับจะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยเรียกได้ว่าสั้นมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะแต่มันก็ยังไม่ตรงจุดอยู่ดีนะเพราะว่า skill ที่ใช้หลักๆเลยก็จะเป็นการใช้ skill ตัดหญ้าร่วมกับ skill ultimate นะครับ Legend ตัวถัดมาก็คืออลิสนะฮะเมื่อใช้ skill ตอนอยู่บนพื้นจะลด delay ลงอย่างมากสังเกตดูเวลาอลิสโยนระเบิดจากการที่เราอยู่บนพื้นดินเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะแบบควักระเบิดมาแล้วก็โยนอ่ะจังหวะนี้ศัตรูมันจะโจมตีเราได้ใช่ไหมครับแต่ต่อไปเนี่ยมันจะลด delay ลงอาจจะควักแล้วก็โยนลงเร็วกว่าเดิมนะครับเมื่อใช้ ultimate จะรวบศัตรูมาด้านหน้าอลิสมากขึ้นนะฮะตัวต่อมาก็คืออาจารย์แมว Master Cat ของเรานะครับลดเอฟเฟกต์ stun จากการโจมตีปกติลงเล็กน้อยนะครับจากที่เวลา Master Cat ตวัดดาบปั๊บศัตรูจะโดนกระแทกแล้วก็ stun เล็กน้อยนะครับกระแทกไปข้างหลังอะนะคือมันจะลดเอฟเฟกต์ตรงนี้ลงนะครับการ stun ระหว่างที่กระโดดใช้ skill จะขึ้นอยู่กับระยะห่างจากศัตรูนะครับผมคิดว่านะถ้าหากเรากระโดดแล้วก็ใช้ skill เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเราอยู่ใกล้ศัตรูมากเนี่ยฮะระยะการ stun นะครับก็จะมีมากขึ้นแต่ถ้าระยะห่างระหว่างตัวเรากับศัตรูมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้ศัตรูกระเด็นหรือว่าติด stun น้อยลงนั่นเองนะครับตัวถัดมานะครับ Legend ที่ผมยังไม่ได้เลยคือมันต้องซื้อมาแล้วก็เล่นให้ถึง Smash Pass ระดับที่ 25 ด้วยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะแพงอ่ะผมกำลังตัดสินใจอยู่นะฮะราคามันอยู่ที่399 บาทเลยนะครับมันน่าจะซื้อดีหรือเปล่าเนี่ยแต่ยังไงผมขอตัดสินใจดูอีกทีนึงนะครับสำหรับสโนว์นะครับเขาจะเปลี่ยนเสียงใหม่นะครับก็ต้องรอดูกันว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนะการโจมตีปกติครั้งที่ 2 ของสโนว์จะเพิ่มเอฟเฟกต์ stun ขึ้นเล็กน้อยนะครับผมคิดว่าตัวมันเนี่ย skill ค่อนข้างที่จะโกงอยู่ฮะ ulti ก็จะทำให้เราพุ่งหรือว่า dash ไปมาได้รวดเร็วนะครับส่วน skill เวลาเราใช้ไปปั๊บเนี่ยศัตรูก็จะติดงึกงงักอยู่ตรงนั้นตลอดเลยนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวนะครับตัวต่อมาราวี การโจมตีปกติครั้งที่ 3 จะลดระยะ stun ลงเล็กน้อย และปรับการโจมตีต่อเนื่องให้ดีขึ้นนะครับผม คือจากปัญหาราวีที่ผมเจอในโหมด Battle Royale นะครับ เวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะกระโดดข้ามไปข้ามมานะ เขาน่าจะปรับตรงนี้ลงนะครับ ปรับทิศทางการใช้ skill ระหว่างกระโดดที่ผมอ่านมานะครับ คือเวลาเรากระโดดและใช้ skill เนี่ยมันจะผลักศัตรูออกไปให้ห่างจากเรานิดนึงนะครับ ขณะใช้ ultimate ศัตรูจะติดเอฟเฟกต์ stun เพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้กระโดดหนีได้นะครับ ก็คือจากที่ผมสังเกตดูแล้วหากศัตรูลอยอยู่แล้วก็เราใช้ ultimate ศัตรูลงมาโดน ultimate เราเนี่ยศัตรูก็จะมีโอกาสที่จะกระเด้งแล้วก็กระโดดหนีได้นะครับถ้าหากปรับ patch ใหม่ขึ้นมาก็จะทำให้โอกาสหนีลดน้อยลงหรือไม่มีโอกาสหนีเลยนะครับ การกระโดดโจมตีปกติเอฟเฟกต์ stun จะลดลงและปรับทิศทางการกระเด็นออกของศัตรูให้ถูกต้องนะครับ โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการปรับปรุง Legend ตัวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ nerf หรือการปรับสมดุลนะครับ ต่อมาในการแก้ไขเรื่องบั๊กนะครับ มีการปรับปรุงในเรื่องมุมกล้องนะครับ ในโหมดต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ และก็ปรับปรุงหน้าโหลดตอนรอเล่นที่ 80% เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็คืออาจจะไม่ค้างที่ 80% แล้วอาจจะโหลดแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะทุกคนก็เคยเกาะขอบสนามกันแล้วใช่ไหมฮะ เวลาเราเสียเปรียบหรือว่าเราจะตกไปเนี่ย ตอนนี้เกมมันจะปรับเมื่อเราเกาะขอบครบ 1 วินาทีเนี่ย ตัวเราจะสามารถถูกโจมตีจากศัตรูได้นะครับ จากเมื่อก่อนมันจะแวบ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 อยู่จนกว่าขีดเวลานะฮะ มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่กระโดดขึ้นมาหรือว่าเราอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆศัตรูจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะฮะ ตอนนี้มันจะปรับให้เหลือ 1 วินาทีศัตรูก็จะโจมตีเราได้แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการอัปเดตเกมในครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่จะเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากที่ผมสรุปมาด้วยนะครับ คือมันจะยาวเกินไปผมก็เลยไม่เอามาใส่ในคลิปนี้นะฮะ ยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีการอัปเดตเกมแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูที่ช่องนี้กันก่อนเลยนะครับ ใครที่ติดตามก็จะได้เปรียบจะได้รู้ข่าวสารกันก่อนใครเลยนะฮะ คลิปนี้เราก็พูดกันมายาวมากแล้วนะครับ คอแห้งอีกแล้วเดี๋ยวต้องขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ ยังไงก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ คัด